ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูต่อหลุมกันครับ มาไถนาครับ วันนั้นเราเจอตัวแม่บินมา เลยเข้ามาดู อยู่ติดแดนนี่แหละครับ ติดห้วย ต้องเอาออกครับ ไม่เอาออกทำนาไม่ได้ครับ มันจะต่อยเขา นี่ครับ อยู่ในนี้ เดี๋ยวให้ดูตัวกันครับ
จะหาแล้ว รูปร่างก็ แต่มันได้ตั้งต้นตั้งลำ ต้นนี้คือบ่ต่ำลง น่าจะขึ้น แม่ใหญ่จังวะ
เอาอยู่ ไปไกลก่อน เคาะสามทีมีโชค ไปเด้อ ไปเด้อ ไปมาย่างกันออกไปเด้อ เจอแล้วครับ เจอรังแล้ว พอได้อยู่ครับ เยอะครับ ยังมีชั้นเดียวครับ มันเข้ามาใหม่ ผมเห็นตอนประมาณอาทิตย์เดียวนี่แหละครับเนี่ย มาไถนาวันนั้น ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับ ไม่เอาออกไม่ได้ครับ มันจะต่อยเขา อยู่ที่คันนา นี่ครับ เขาจะทำนาเนี่ย ผมไถนาอยู่ฝั่งโน้นครับนะ นาผมอยู่ฝั่งโน้น พอดีมันบินมาครับ เลยตามเข้ามาดู มาก็เจอพอดีครับ เยอะแยะเยอะแยะเลย โอเคครับเดี๋ยวขอใส่ถุง ต้องถมให้เขาแล้วครับมันไม่ถมไม่ออกง่ายครับต่อหลุม ต้องถมไว้ด้วย ถ้าไม่ถมไว้ไม่ออก ถ้าไม่ถมไว้มันก็อยู่อย่างนี้แหละครับ นานกว่าจะออก มันไม่ได้ยกขยงไปเหมือนผึ้งนะครับ มันจะออกไปทีละตัวทีละตัว ทีละนิดทีละหน่อย เสร็จกิจเรียบร้อยครับ ไม่รู้จะตามไกลหรือเปล่าครับ ยากแต่ตอนไอ้ผึ้งมันตามนี่แหละครับ ไม่รู้ ใหญ่ครับต่อหลุมคุ้มค่าครับถ้าได้แต่ละรังต่อหลุม ตัวใหญ่ดีครับ ตัวใหญ่ดี นี่นะครับนึ่งออกมาแล้วได้เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ได้ครับคุ้มค่าอยู่ นึกว่าจะไม่เยอะขนาดนี้นะครับไม่เห็นมีขอยไม่เห็นมีคุยอะไรเลย แต่ว่ารังมันใหญ่ครับรูมันใหญ่อยู่รูอย่างเบ้อเริ่มเลย ได้อยู่ครับสมน้ำสมเนื้ออยู่ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ